เสียงอะไรคะเนี่ย อ้าย มีเสียงต๊อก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 เสียงอะไรเอ่ย
อ๋อครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะทำการสาธิตการผสมดินสอพองกับกาวนะครับเพื่อที่จะเอามาทารองพื้นศีรษะซึ่งคือหัวโขนที่เราได้ปั้นและก็ ปิด กระดาษมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการผสม ดินสอพองกับกาวให้เห็นเลยกันจะๆนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ นะครับก็นี่ตะกร้าไว้แบบนี้นะอุปกรณ์ใช้ไม่มากครับวันนี้ก็ใช้ตัวหลักก็คือดินสอพอง อันนี้ถุงละ5 บาทถุงละ5 บาท นะครับพอเรามาตวง แล้วมันก็จะได้ประมาณ1ถ้วย1ถ้วยตวงพูนๆหน่อยประมาณ1ถ้วยตวงพูนๆแล้วก็เอาดินสอพองเนี่ยเอามาตำให้ละเอียดนะครับนี่คือส่วนผสมที่1ส่วนผสมต่อไปก็คือกาวนะครับ กาวนะครับส่วนผสมที่3ก็คือน้ำสะอาด นะครับ คราวนี้สัดส่วนที่เราจะใช้ก็คือ ดินสอพองพูนๆเนี่ย1ถ้วยนะครับ1ถ้วย1ถ้วยตวง แล้วก็ กาว1ถ้วยตวง แล้วก็น้ำสะอาด1ถ้วยตวง อัตราส่วนจำง่ายนะครับ1ต่อ1ต่อ1นะครับเราก็จะได้ทั้งหมดรวมกันและผสมได้3ส่วน3ส่วนนี้เราก็จะ ทารองพื้นศีรษะ ได้3ศีรษะพอดีเลยนะครับ3ศีรษะแล้วก็แต่ละศีรษะก็คือทา3รอบแต่ละรอบพอเราทาเสร็จเราก็จะเอาไปออกผึ่งแดดให้แห้งพอแห้งแล้วก็มาทาอีกทีหนึ่งก็คือจะใช้ส่วนผสม3ส่วนเนี่ยสามารถทารองพื้นศีรษะได้3ศีรษะนะครับและทาได้3รอบก็จะไม่เหลือ วัสดุเป็นการสิ้นเปลืองนะครับเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาก็จะ ลงมือทำให้เห็นเลยนะครับ สมบัติของ คนที่จะมาทำหัวโขนได้มีคุณสมบัตินอกจากจะ มีความรู้ในเชิงช่างสิบหมู่แล้วนะครับก็ยังต้องมีคุณสมบัติอื่นๆซึ่งเป็น นี่เป็นอุปนิสัยเช่นว่า ตอนนี้ขั้นตอนนี้จะเห็นได้ชัดเลยนั่นคือความอดทน นะครับ ขั้นนี้ก็จะทดสอบเป็นบททดสอบความอดทนและความพยายามและความมุ่งมั่นของช่าง ว่า จะมีมากน้อยแค่ไหนสังเกตจาก ชิ้นงานนี้นะครับอันนี้เป็นขั้นของการลงดินสอพองซึ่งจะต้อง พอลงไป2ชั้นแล้วพอตากแห้งเราต้องมาขัดสักหนึ่งรอบก่อนเพื่อให้ พื้นผิวนั้นเรียบไป ค่อนข้างเรียบ สักหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการลง ลงดินสอพองขั้นที่3นะครับ ก็เป็นบททดสอบเป็นอย่างดี
เอาละค่ะ มาดูเม็ดผด
สังเกต เนี่ยดูเม็ดผดเนี่ยฮะสิวก็ขึ้นเต็มเลย นี่คือ
อันนี้มันจะ
เป็นปฏิกิริยาของดินสอพองเมื่อโดนความร้อนแล้วก็เจออากาศจะผุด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 เป็นเม็ดผดแบบนี้ครับ
มันแสงมากไปไหม
ถ้า ไม่เป็นไรลองเนี่ยเป็นเม็ดผดเห็นชัดเจนเลย เห็นไหมเราจึงต้องเอา มาขัดสักหนึ่งรอบก่อน เพื่อ กำจัด เม็ดผดต่างๆ ให้ออกไปชั้นหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจึงจะลงดินสอพองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาขัดอีกทีหนึ่ง นี่แหละคือบททดสอบที่ดีสุดในเรื่องของคุณลักษณะของ ผู้ที่เป็นช่างหัวโขนนั้นจะต้องมีความอดทนมีความพยายาม ครับ